สวัสดีจ้า อีทเองจ้าพี่น้องจ้า วันนี้เนาะฉันได้ปลาข่อใหญ่มาแกเอ้ย จะมานำเสนอเมนูอาหารเช้า โปรตีนล้วนๆนะจ๊ะวันนี้ เมนูเพื่อสุขภาพสำหรับคุณแม่โดยตรงเลยเด้ ฉันว่าจิทำนึ่งปลาข่อใหญ่แกเอ้ย ปลานี่ก็หมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว คุณแม่ฉันก็ใจร้อนแกเอ้ย ฉันบอกว่าฉันจิทำเองดอก ก็บ่ฟังแล้ว บ่ลีหลังลีรอนะจ๊ะ รีบจัดการให้ลูกสาวทันทีไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ หมักปลาไว้แต่เมื่อวานนี้แล้วเด้นี่นะ หมักปลาให้แล้วก็บ่แล้วดอกแกเอ้ย ตื่นเช้ามาวันหลังฟ้าวขยึกไปเตรียมหาวัตถุดิบผักหมี่สี่ใบมาไว้ให้ลูกสาวอีก ไปหายอดตำลึงอยู่ริมรั้ว อยู่ข้างรั้วหลังบ้านฉันนั่นแหละ งามงามแกเอ้ย ถูกฝนน่ะ มันออกงามคักก็ยังว่าน้อย มีแต่ยอดอวบๆงามๆ หน่อข่านี่ก็ขุดมาแต่หลังบ้าน ส่วนผักบุ้งนี่ก็ได้มาแต่บ้านย่าน้องวาวาเนาะ ย่าน้องวาวาไปเก็บมา ทุกอย่างถูกฝนมันก็จิงามอวบแบบนี้แหละแกเอ้ย โอ้ย สะออนผักก็ยังว่าเนาะ มาเตรียมผักเตรียมหมี่เสร็จแล้วเรียบร้อย มานึ่งกันเลยเนาะ นึ่งปลา ฉันก็ค้างหม้อซึ้งน้ำเดือดแล้ว ทีนี้ก็เอาปลาใส่กะละมังเลดนี่แหละ เอามานึ่งปลาก่อน พวกผักหมี่สี่ใบที่เตรียมไว้ก็ยังค่อยเอามานึ่งทีหลังเนาะ ตอนนี้นึ่งปลาให้มันสุกก่อนก็แล้วกัน บาดทีนี้นะจ๊ะ ฉันก็จิมาทำน้ำจิ้มมะเขือเทศเด้ เขาเรียกน้ำจิ้มมะเขือเทศบ่เหรอ น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มแหละเนาะ น้ำพริกมะเขือเทศว่าเถอะไปอะ ฉันก็จิมาขั่วพริก ขั่วหอม ขั่วกระเทียมเนาะ ใส่นำกัน สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือมะเขือเทศนะจ๊ะ ถ้าบ่งั้นก็จิเรียกว่าน้ำพริกมะเขือเทศบ่ได้เนาะ พริกก็จิใส่แบบบ่เผ็ดเด้อ ใส่ 4-5 เม็ดก็พอ เพราะว่าฉันจะทำให้พ่อกับแม่ฉันกินนำ วันนี้ก็เมนูเพื่อสุขภาพโดยตรงเลยเด้อ ก่อนจะไปหน้ามาหลังเด้อ แกฉันก็ฝากไว้นำเนาะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำ หน้าบ่เคยขาวเลย มาเอาชุดครีมของเฮอร์เบิลไปใช้เด้อ ชุดเซตนี้นะคะ ที่แม่ค้าใช้อยู่ราคา 450 บาท จะได้เซรั่มขมิ้นแตงกวา หรือว่าในกรณีที่ลูกค้าคนไหนทำงานตากแดด แนะนำให้ซื้อกันแดดไปด้วยนะจ๊ะ กันแดดก็สำคัญคือกันเด้ กันแดดนี่มันจะช่วยปกป้องผิวเราให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปกป้องแสงแดดนะจ๊ะ ป้องกันฝ้า ป้องกันกระได้เด้อพี่น้อง สั่งซื้อได้เลยเด้อ ทักอินบ็อกซ์เพจ ทักแชทเพจได้เลย ครีมของเรามี อย. รับรอง ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้นะจ๊ะ ลูกค้าหลายคนก็ถามมาคือกันเนาะว่ามีสารสเตียรอยด์หรือว่ามีสารปรอทบ่นางอีท ฉันกลัวหลายว่าซั่นว่า บ่ต้องกลัวเด้อพี่น้องแมวเอ้ย ซื้อจากฉันเนาะ ปลอดภัยหายห่วง ไม่มีสารอันตรายตกค้างบนใบหน้านะจ๊ะ แล้วสิ่งสำคัญได้ของแท้แน่นอน 100% นะจ๊ะ ถ้าซื้อจากฉันบ่ 100% แหละ ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ตอนนี้ของปลอมระบาดหลายคักอีหลี ให้พี่ๆน้องๆระวังนำเด้อ มีหลายคนทักเข้ามาถามเนาะ ว่าของปลอมของแท้มันเป็นยังไง บอกเลยว่าถ้าซื้อจากฉันของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยหายห่วงเด้อแกเอ้ย สนใจสั่งซื้อทักเมสเซนเจอร์เพจได้เลยเด้อ แม่ค้าตอบเองนะจ๊ะ ถ้าพวกแกคอมเมนต์มาฉันอาจจะมองบ่เห็น อาจจะบ่ได้ตอบเด้อ แต่ถ้าทักเมสเซนเจอร์เพจได้ตอบแน่นอน 100% จ้า มา บาดทีนี้กลับมาดูนึ่งปลา นึ่งปลาก็ได้ที่พอสมควรแล้วเนาะ บาดทีนี้ฉันก็จิเอาข่าอ่อนนะจ๊ะ ลงไปนึ่งพร้อมอีกทีนึง แล้วก็นึ่งไว้อีกจักประมาณจัก 15 นาที ค่อยมาเปิดดูอีกเนาะ ตอนนี้ก็บู๊ย แกเอ้ย บรรยากาศดีคัก บรรยากาศหน้าบ้านตอนเช้าเนาะ นี่ก็เป็นเวลา 7 โมงแล้วเด้นี่ คืนนี่จักประมาณดึกเติบไปแหละ ฉันก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ได้ยินเสียงฝนตกมาอยู่บึ้มหนึ่ง บ่พอ 10 นาทีหายมิดซีรีก็ยังว่า แต่ว่าไคแน่อยู่ ตื่นเช้ามามันบ่ร้อนเนาะ ตกมานิดๆหน่อยๆก็ยังดี บาดทีนี้กลับมาดูนึ่งปลา นึ่งปลาก็ได้ที่แล้ว ฉันก็จะเอาออกเด้ เปิดฝาออกมาหอมดอกข่าห่วยๆอยู่แกเอ้ย ป๊าด ดอกข่าเนี่ยมันแซ่บอีหลีเด้ ลวกจิ้มน้ำพริกก็แซ่บ เอามานึ่งใส่ปลาแบบนี้ก็อร่อยคือกันเด้อ พวกแกลองดูเด้อ เอาปลาออกแล้ว บาดทีนี้ฉันก็ใส่ผักลงไปเลยจ้า ผักบุ้ง ป๊าด ทีโทแกเอ้ย พุ้นน่ะ ยอดอวบๆงามๆแหม ผักตำลึงก็สุดเท่านั้น โอ้ แข่งกันงามแกเอ้ย ดูเอาโลดพุ้นน่ะ มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากกินผักสดๆแซ่บๆ มาหาฉันเด้อ สำหรับผักนี่ก็บ่ต้องนึ่งนานเด้อแกเอ้ย นึ่งไว้จะแค่ 5 นาทีก็พอเด้อ ถ้าเกินนั้นเนี่ยมันจิเละโพด มันจิเสียรสชาติน่ะนะ มา ทีนี้มาทำน้ำจิ้มกันเลยเนาะ น้ำจิ้มฉันก็ที่ฉันคั่วไว้นั่นแหละ คั่วมะเขือเทศ พริก หอม กระเทียมก็ใส่ลงไปเนาะ พอคั่วมันหอมแล้วก็เอามาใส่เครื่องปั่น ตอนแรกฉันตำเอานั่นแหละ ตำแล้วมันคือทรงจิบ่ละเอียดแต่เด้ เพราะว่าน้ำมะเขือเทศมันออกมาหลาย ก็เลยจิมาใช้วิธีปั่นเอาเนาะ เครื่องปรุงฉันก็บ่ได้ใส่อะไรหลายเด้ ใส่แต่แค่ผงชูรสกับน้ำปลาร้าก็พอเนาะ ว่าแต่น้ำปลาร้าแซ่บมันก็แซ่บแหละแกเอ้ย เพราะว่ามะเขือเทศมันก็มีความอร่อยของมันอยู่แล้วเนาะ หอมกระเทียมมันก็มีรสชาติหวานอยู่แล้วนะ ปั่นแค่บ่พอละนาทีดอก กดจักสองทีก็เอาออกโลด เดี๋ยวมันสิเละโพดน่ะนะ ก็แค่นั้นแหละแกเอ้ย มา บาดทีนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า ไปเทใส่ถ้วยกันโลดเนาะ เปิดฝาออกก่อน พุ้นนะ อู้ย ดูๆ หอมห่วยๆอยู่ หอมกับกระเทียมนั่นแหม มาเทใส่ถ้วย ทีนี้ก็ลองมาคนๆดู ลองชิมรสชาติดูอีกทีนึง ถ้ามันขาดอะไรเองก็เติมลงไปเนาะ ฉันว่ามันขาดเค็ม ฉันก็เลยใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มอีกนิดนึง แค่นี้แหละแกเอ้ย เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับน้ำจิ้มมะเขือเทศที่จะไว้กินกับปลานึ่งของเราในวันนี้เนาะ จัดไปจ้า บาดทีนี้มาดูผักสุกได้ที่ประมาณนึงแล้วก็เอามาตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟเลยจ้า แต่ว่าฉันก็ยังจะบ่ทันได้กินดอก ฉันจะไปให้พ่อกับแม่ฉันกินข้าวเช้าก่อนเนาะ เพราะว่าแกรอกินข้าว คนเฒ่าตื่นเช้ามาต้องได้กินข้าวก่อนเด้ บ่คือพวกเองเด้ พวกเองนี่ยังอดทนได้อยู่เด้ สายๆกินก็